มารีวิวหูฟังกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับ ticpods ทู และ ticpods ทู Pro มาด้วยกัน สอง รุ่นเลยนะครับ จริง ๆ แล้วทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยมันมีความคล้ายกันมาก ๆ นะครับ ขออนุญาตรีวิวแค่ตัวเดียวแล้วกันนะครับ เป็น ticpods ทู Pro แล้วกัน เดี๋ยวผมขอขยับตัวนี้ออกไปข้างๆ แล้วกัน เดี๋ยวมีความแตกต่างอะไรยังไง เดี๋ยวพูดให้ฟังแทรกขึ้นมาแล้วกันเนาะ เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้มีขนาดที่ค่อนข้างพกพาได้ง่ายจริงๆนะครับ ดูดิ เล็กมากๆนะครับ เล็กขนาดที่ว่าคุณสามารถที่จะเอาตัวนี้เนี่ยใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกงยีนได้เลยนะครับ ในส่วนของช่องใส่เหรียญนะครับ ไม่ใช่กระเป๋าใหญ่ๆนะ ช่องใส่เหรียญเนี่ยใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใส่กางเกงยีนอยู่นะ ผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ลุกขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ครับกระเป๋ากางเกงยีนเนี่ยมันก็จะมีช่องใส่เหรียญอยู่ตรงนี้นะครับ คุณสามารถที่จะใส่ลงไปแบบนี้ ได้เลยนะครับ ใส่ลงไปมิดเลยก็ยังได้นะครับเนี่ยได้เลย สบายๆนะครับจะเอาขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่ยัดลงไปชิวๆเลยนะครับในช่องใส่เหรียญตรงนี้เนี่ยเห็นปะช่องเล็กกระจึ๋งหนึ่งยังใส่ตัวนี้ลงไปได้เลยนะครับถือว่าเป็นขนาดที่พกพาได้ง่ายจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับหูฟัง True Wireless ที่ผมมีทั้งหมดในบ้านนะครับผมขออนุญาตแล้วกันเอามาเทียบให้ดูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น คิว ซี วาย นะครับคุณดูดิโอ้โหตัวนี้ราคาถูกกว่าเยอะนะครับซึ่งแน่นอนเขาอาจจะไม่ได้ทำเรื่องของดีไซน์มาแบบจริงจังแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ Razer Hammerhead หน่อยเป็นไง <laughs> ตัวนี้ก็ยังเล็กกว่าอยู่ดีเห็นปะโอ้โห เล็กกว่ากันเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความบางก็บางกว่านะครับความใหญ่โตมโหระทึกเนี่ย ticpods ทู Pro เนี่ยตัวนี้เล็กกว่านะครับเอาจัดไปอีกหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ AirPods Pro <laughs> อันนี้ไม่น่าเทียบนะครับเพราะว่ามันก็ใหญ่ซะเหลือเกินนะครับบางคนอาจจะบอกว่าพี่ก็ถอดเคสออกมาสิเดี๋ยวถอดมาให้ดูก็ได้นี่ครับถอดเคสออกมาแล้วเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันเท่ากับขนาดครึ่งหนึ่งเลยนะครับคือคุณทิ้งฝาตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับเท่ากับขนาด ticpods ทู Pro เลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างที่จะพกพาได้ง่ายจริงๆนะครับจริงๆแล้วมีอีก สองสาม ตัวนะครับที่แบบมีอยู่ในบ้านนะครับก็โอ้โหเทียบได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น rate ราคาเท่าไหร่นะครับผมว่าตัวนี้ดีไซน์พกพาได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับโอเคเอาเป็นว่าเรื่องดีไซน์นะครับเราไว้ใจได้เลยว่าตัวนี้พกพาได้ง่ายจริงๆนะครับโอเคตอนนี้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันต่อในส่วนของดีไซน์นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการชาร์จนะครับตัวนี้เนี่ยมีพอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแน่นอนในกล่องเขาแถมสายมาให้ด้วยนะครับซึ่งคุณสามารถใช้สาย Type C อะไรชาร์จก็ได้เหมือนกันแล้วตัวนี้เนี่ยเจ๋งตรงที่เขาสามารถชาร์จเร็วได้ด้วยนะครับเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับคุณสามารถฟังเพลงได้หนึ่งชั่วโมงโอ้โหสุดยอดเลยนะครับถือว่าชาร์จเร็วมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะชาร์จให้เต็มเนี่ยใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงนิดๆประมาณนั้นนะครับผมลองจับเวลาดูก็เต็มแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคมากๆถ้าพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่การใช้งานตัว Charging Case เนี่ยมีแบตเตอรี่การใช้งานยาวนานที่สุดนะครับรวมตัวหูฟังด้วยอยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงตัวหูฟังเฉยๆเลยนะครับฟังกันแบบเพียวๆสามารถใช้งานได้ยาวนานที่สุดอยู่ที่สี่ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสเปคโดยคร่าวนะครับส่วนตัวของ ticpods ทู เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับอยู่ที่ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับสำหรับตัว Charging Case ตัวนี้รวมกับตัวหูฟังด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อแตกต่างหนึ่งที่เห็นได้ในด้านของแง่สเปคนะครับอันนี้ก็เป็นสเปคเรื่องของแบตเตอรี่นะครับใช้งานจริงก็อาจจะมีลดหลั่นกันบ้างนะครับแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณฟังเพลงเสียงดังแค่ไหนนะครับยิ่งคุณฟังเพลงเสียงดังระยะเวลาการใช้งานก็จะ drop ลงไปอีกนะครับและในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะครับจะเห็นว่าจะมีเขียนคำว่า ticpods เอาไว้ตรงนี้นะครับและตรงจุดๆสองข้างนี้คือไฟ แอล อี ดี นะครับที่เอาไว้แจ้งสถานะแบตเตอรี่นะครับถ้าเกิดว่าเปิดมาปั๊บเป็นสีเขียวแบบนี้คือมีแบตเตอรี่เหลือเยอะนะครับถ้าเหลือน้อยจะเป็นสีส้มและถ้าเกิดว่าคุณชาร์จเนี่ยมันจะเป็นไฟสีเขียวกระพริบรัวๆนะครับถ้าเกิดว่ามันชาร์จจนเต็มแล้วมันจะเป็นไฟสีเขียวติดค้างไว้แบบนี้นะครับค้างยาวเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไฟสถานะที่ไว้แจ้งนะครับฝาด้านบนเนี่ยก็จะมี texture ด้วยนะครับเหมือนลายนิ้วมือหน่อยๆนะครับขูดๆแล้วก็เสียวฟันดีนะเปิดฝามานะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเป็นพลาสติกที่มีคุณภาพนะครับเหมือนจะเป็นวัสดุ เอ บี เอส นะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับฝาปิดก็เป็นแบบแม่เหล็กเพราะฉะนั้นมันบรรจุตัวหูฟังได้อย่างแน่นหนาแน่นอนตัวหูฟังเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหล่นยากเหมือนกันนะครับเนี่ยปะเขย่าเขย่าเขย่าก็ยังไม่หล่นนะครับถือว่าแน่นหนาพอสมควรเลยมาดูในส่วนของตัว Charging Case กันต่อนะครับจะมีปุ่มเชื่อมต่อหูฟังนะครับในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับถ้ากดเข้าไปสองครั้งแบบนี้จึกจึกไฟสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินกระพริบแบบนี้นะครับนี่คือสถานะการ pairing นะครับซึ่งต้องทำในการเชื่อมต่อครั้งแรกเท่านั้นหลังจากที่คุณเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนี้แค่เปิดกล่องขึ้นมานะครับมันก็เชื่อมต่อแล้วไม่จำเป็นต้องกดอีกแล้วทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งลักษณะการเชื่อมต่อบลูทูธของตัวนี้นะครับมีความงงงวยนิดนึงนะครับสำหรับผมเองใน rate ราคานี้มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธข้างหลักข้างเดียวนะครับคือข้างซ้ายนะครับแล้วหลังจากข้างซ้ายเชื่อมต่อเสร็จปั๊บเขาจะส่งสัญญาณไปหาข้างขวาแน่นอนหมายความว่าคุณสามารถที่จะใช้งานหูฟังข้างเดียวได้เพียงแค่ข้างซ้ายเท่านั้นคุณไม่สามารถใช้งานข้างขวาข้างเดียวได้นะครับอันนี้ผมงงซะเหลือเกินนะครับราคาขนาดนี้มันก็ควรจะใช้งานสองข้างได้แบบอิสระหรือเปล่าการส่งสัญญาณบลูทูธเป็นแบบนี้นะครับซึ่งนี่ก็คือเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกงงงวยกับ rate ราคานี้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเป็นแบบนี้นะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้เหมือนกันเด๊ะๆมาดูดีไซน์ของตัวหูฟังกันต่อนะครับลักษณะของตัว Earbuds เนี่ยก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะอยู่ข้างละ สี่จุดสี่ กรัมตัว Charging Case เปล่าๆเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ กรัมเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆถ้ารวมกับตัวน้ำหนักตัวหูฟังด้วยเนี่ยรวมกันนะครับอยู่ที่ไม่ถึง สามสิบ กรัมนะประมาณสัก ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับถือว่าน้ำหนักเบามากๆนะครับทั้ง Charging Case และตัวหูฟังนะครับตัวหูฟังก็หน้าตาแบบนี้เลยเป็นลักษณะ Earbuds นะครับไม่ใช่แบบ in ear เนาะแน่นอนครับลักษณะการส่งเสียงเข้าไปเนี่ยท่อที่ส่งเสียงเข้าไปในหูของเราเนี่ยมันไม่ได้ตรงเข้า directional เข้าหูเลยนะครับมันจะเป็นการส่งเข้าไปด้านหน้านะครับเวลาใส่เข้าไปปั๊บมันจะส่งเข้าไปด้านหน้าก่อนแล้วก็ชิ่งกลับมานะครับแล้วก็เข้าไปในหูอ่าเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับมันจะเกิดอาการสูญเสียเสียงที่แบบควรจะได้ยินไปนะครับเวลาฟังเพลงต่างๆมันอาจจะเทียบเท่าไม่ได้กับลักษณะหูฟังแบบ in ear นะครับแต่ หลายคนชื่นชอบลักษณะดีไซน์แบบนี้นะครับ เพราะว่า หนึ่ง ครับ ใส่แล้วมันรู้สึกเบาสบายนะครับ ไม่อึดอัด ยังได้ยินเสียงรอบข้างอยู่บ้าง เวลาที่คุณใส่เดินตามจตุจักรหรือว่าเดินถนนหนทางต่างๆเนี่ยยังคงได้ยินเสียงรอบข้างอยู่บ้างนะครับ แต่แน่นอนครับ มันก็มีการรบกวนการฟังเพลงแน่นอนนะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับ มีทั้งดีมีทั้งเสียในลักษณะดีไซน์ของแต่ละแบบอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าใครรับได้แบบไหนเนาะ และนอกจากนี้นะครับ เห็นดีไซน์แบบนี้เนี่ยมีมาตรฐานการกันน้ำด้วยนะครับ เป็น ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ก็สามารถกันน้ำกระเซ็นกระเด็นกระดอนได้นิดหน่อยนะครับ สามารถกันเหงื่อไหลใครย้อยได้นะครับ เวลาออกกำลังกาย แต่ถ้าเกิดว่าจะเปียกฝนตากฝนเลยเนี่ย ผมว่าอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ใส่อาบน้ำโอ้โหนี่เกินไปนะครับ ผมว่ากันน้ำได้ในระดับออกกำลังกายเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ เนาะ และนอกจากนี้นะครับ ตัวหูฟังก็ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าข้างไหน L ข้างไหน R ซ้ายขวาก็ระบุเอาไว้ชัดเจน จะมีในส่วนของขั้วชาร์จอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วตัวหูฟังเนี่ยก็ไม่ได้มีปุ่มอะไรสำหรับการสั่งงานนะครับ เพราะว่าเป็นการสั่งงานแบบทัชลงไปบนตัวหูฟัง บริเวณที่สั่งงานเนี่ยจะอยู่บริเวณก้านนะครับทั้งสองข้างเลย คุณสามารถที่จะทัชลงไปบนนี้ได้เลยนะครับ ลักษณะการสั่งงานก็มีหลายคำสั่งเหมือนกัน ซึ่งคำสั่งที่ผมชื่นชอบนะครับคือคำสั่งการเพิ่มลดเสียงนะครับ แน่นอนนะผมจะลองเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนให้ดูนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมทำการเชื่อมต่อหูฟังแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อย วิธีการใช้งานครับ สมมุติว่าเราเนี่ยฟังเพลงอยู่นะครับ คุณอยากจะกด pause เพลงนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องกดก็ได้ คุณแค่ถอดออกนะครับ ด้านเดียว คุณแค่ถอดออกแค่ด้านเดียวนะครับ เอาใหม่อีกทีหนึ่งใส่กลับเข้าไป มันก็เล่น ถอดออกมา หยุดนะครับ จริงๆก็มีแบบกดนะ แต่ว่าแบบนี้ผมชอบมากกว่านะครับ คือใส่ปุ๊บ เล่นต่อ ถอดปุ๊บ หยุดเลย หยุดทันทีเลยนะครับไวมากครับ คำสั่งงานถือว่าไวมากๆนะครับ โอเค และต่อมาครับคำสั่งในการเปลี่ยนเพลงนะครับ คุณแค่กดไปที่หูฟังสองครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊ก เปลี่ยนเพลงแล้วเรียบร้อยนะครับ กดอีกหนึ่งที่ ตึ๊กตึ๊ก เปลี่ยนแล้วนะครับ ไวมาก ตึ๊กตึ๊ก เห็นปะได้เลยครับ และคำสั่งต่อมาที่ผมชื่นชอบครับ คือการลดเสียงหรือว่าเพิ่มเสียงหรือว่า volume นั่นเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วหูฟัง True Wireless เนี่ยจะไม่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ทำได้นะครับอ่ะวิธีการก็คือคุณลูบไปที่หูฟังนะครับ ลงแบบนี้ เห็นไหมครับ พอเราลูบปุ๊บเห็นปะมันก็จะลดลงเรื่อยๆเห็นปะเออลูบลงมันก็จะลงไปเรื่อยๆเห็นปะลงไปเรื่อยๆ ถ้าอยากเพิ่มเสียงครับก็แค่ขยับขึ้น ลูบขึ้น อ่าเป็นไงครับ เออ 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 ทำได้ทั้งสองข้างนะครับ อ่า แบบนี้ได้เลยครับได้เลย และยังมีคำสั่งหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับก็คือการเรียก Google Assistant นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องกดอะไรก็ได้นะครับ คุณก็เรียกไปได้เลย สมมติว่าผมใช้ iOS อยู่ตอนนี้ ผมแค่พูดคำว่าหวัดดี Siri ได้เลยนะครับนี่มันก็มาคุยกับผมแล้วเรียบร้อยนะครับแค่พูดแค่นี้เองนะก็คุยกันยาวๆเลยแล้วกัน <laughs> ยาวไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านของ Android ก็เรียก Google Assistant ด้วยการพูดว่าโอเค Google ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นคำสั่งเสียงที่สามารถใช้งานได้เลย แต่ว่าในส่วนของ ticpods ทู Pro นะครับมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Tick Here นะครับหรือว่าการเรียกคำสั่งด้วยเสียงนะครับโดยที่ไม่ต้องเรียก Siri นะครับคุณแค่พูดคำว่า Hey Tico นะครับแล้วคุณก็สั่งคำสั่งได้เลยครับเป็น keyword เต็มที่เลยนะครับเรียกได้เลยนี่คือ keyword สั้นๆนะครับแต่ตัวผมเองใช้แล้วเนี่ย ใช้ไม่ได้ ผมใช้ไม่ได้นะปกติผมใช้ Siri อยู่แล้วผมก็เลยงงๆว่าเออทำไมมันถึงใช้งานไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าต้องตั้งค่าอะไรอย่างไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว ticpods นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ticpods ทู Pro ticpods ทู ธรรมดานะครับมันก็สามารถใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันได้นะครับเขาจะมีในส่วนของแอป Mobvoi นะครับตรงนี้ M O B V O I นะครับโหลดได้เลยใน Google Play Store หรือว่า App Store ของ iOS ก็ได้เหมือนกันนะครับ กดเข้าไปปั๊บ คุณก็สามารถที่จะ add device เอาไว้ได้เลยนะครับ ว่าจะให้มี device ไหนใช้งานได้บ้างนะครับเนี่ยคุณดูได้เลยว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ข้างละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็แจ้งเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในการตั้งค่านะครับ คุณสามารถตั้งชื่อหูฟังได้ คุณสามารถที่จะมาเซตไอ keyword ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละเนี่ยดูได้นะครับ เห็นปะจะมีคำว่า previous song next song play music pause music pick up hang up นะครับ สามารถใช้ keyword นี้ในการใช้งานหูฟังได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องแตะนะครับ แต่ผมใช้เองแล้วใช้ยากอ่ะ มันใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ใช้ Siri ง่ายกว่า แล้วต่อมานะครับในส่วนของ invoke headset นะครับ ก็คือไอ้ keyword เมื่อสักครู่นี้แหละที่พูดคำว่า hey Tico นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่งที่เป็น keyword เมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ไม่ได้จริงครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันทั้งเปิดทั้งปิด จะพูดว่า hey Tico play next song next song hey Tico next song hey Tico pause ตอนนี้เพลงยังดังอยู่เลยเนี่ย <laughs> ใช้เองแล้วมันงงอ่ะนะครับผมเนี่ยใช้ทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับใช้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แล้วต่อมาครับในส่วนของ In Ear Play นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือการที่คุณเอาออกมาปั๊บเพลงจะหยุดนะครับอันนี้ก็ test ไปแล้วนะครับคุณสามารถที่จะมาเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเผื่อใครรำคาญนะครับบางทีไม่อยากจะให้มันหยุดเองอะไรเองเนี่ยตอนนี้ก็หยุดแล้วเห็นปะคือสามารถมาเปิดปิดได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะแล้วต่อมาครับยังมีในส่วนของ Head Control นะครับ Head Control เนี่ยคืออะไรนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าตัวหูฟังของเรานะครับจะมีเซ็นเซอร์ accelerometer นะครับที่เอาไว้ตรวจจับเวลาที่คุณเนี่ยขยับหัว ซึ่งมันนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานในส่วนของการรับสายวางสายได้นะครับผมจะจำลองว่าผมเนี่ยมีสายโทรเข้านะครับซึ่งผมก็โทรหาตัวเองนี่แหละนะครับลองโทรไปเลยครับปั๊บอ่าตอนนี้เนี่ยมีสายเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับเห็นไหมซึ่งวิธีการรับสายง่ายๆครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดโหมด Head Control เอาไว้นะครับคุณแค่พยักหัวอย่างนี้ รับสายแล้วผมแค่พยักหัวเบาๆเองนะ รับสายแล้วเรียบร้อยนะครับเออรับสายแล้วถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเอาใหม่นะครับมีคนโทรเข้ามา ปั๊บแล้วอยากจะปฏิเสธสายล่ะถ้าเกิดว่าเราพยักหัวแบบนี้มันเป็นการรับสายใช่ไหมถ้าคุณอยากจะวางสายล่ะอยากจะปฏิเสธสายออกไปคุณก็แค่ ส่ายหัวตอนนี้ก็ตัดสายทิ้งไปแล้วเรียบร้อยเห็นปะเอาใหม่อีกทีครับกลัวไม่เห็นภาพโทรเข้าหาอีกทีนึงเปลืองตังค์ไหมล่ะ <laughs> เปลืองตังค์จัดๆนะแต่ว่าอยาก test ให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงไม่ต้องกดอะไรเลยครับคุณแค่พยักหน้าลงสองครั้งนะครับ รับสายแล้วอะเห็นปะ เออ คุยได้แล้วอะง่ายๆแบบนี้นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของ gesture control ที่ผมรู้สึกว่าเออมันล้ำดีนะครับโอเค ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีให้ใช้นะครับในส่วนของ ticpods ทู Pro นะครับตัวธรรมดาเนี่ยไม่มีต้องเป็นการกดเอานะครับโอเคครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องของ Head Control ในการรับสายแล้วมาคุยถึงเรื่องไมโครโฟนกันหน่อยไหมว่าถ้าเกิดว่าคุยสายจริงๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ผมจะบันทึกสายกันแบบสดๆเลยแล้วกันโทรไปเลยครับแบบนี้แล้วผมจะบันทึกสายเอาไว้แล้วผมจะเอาไฟล์เสียงเนี่ยมาทับกับวิดีโอนี้เลยนะครับคุณก็ลองฟังดูแล้วกันปั๊บขออนุญาตรับสายนะครับแบบนี้จึ๊กจึ๊กรับสายแล้วนะครับผมขออนุญาตปิดไมค์ไว้
อ่าโอเค นี่ก็คือเสียงที่ได้จากตัวนี้นะครับผมจะลองปิดไมค์ไว้ก่อนนะครับอ่าโอเค เอาเสียงลงแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือเสียงที่ได้จากไมโครโฟนของ ticpods ทู Pro นะครับ เป็นไง ตอนนี้นั่งอยู่ในห้องเงียบๆนะครับ เสียงที่ได้คุยได้ชัดเจนไหมนะครับ เสียงที่ได้เป็นอย่างไรแหลมไปไหมทุ้มไปไหม ซึ่งจริงๆแล้วเสียงมันก็ออกทุ้มๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ฟังรู้เรื่องนะถือว่าโอเคเลยนะครับ มาจำลองสถานการณ์กันหน่อยดีกว่า ในกรณีที่เฮ้ยมีลมแบบแรงๆนะครับ หรือว่ามีเสียงรบกวนมากๆ ด้วยการที่ผมจะเปิดพัดลมนะครับ ซึ่งพัดลมเนี่ยอยู่ตรงนี้ <laughs> ผมจะเดินไปเปิดเลยนะครับ เอาเป็นเบอร์อะไรดี เบอร์สุดเลยแล้วกันนะครับ ที่ผมมีเนี่ยปั๊บ โอเค ตอนนี้ พัดลมมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าตอนนี้เปิดพัดลมแล้วเรียบร้อย กลัวไม่เห็นภาพว่า
พัดลมแรงประมาณไหนนะครับ เอากระดาษทิชชู่มาแล้วกันเนี่ยพัดลมแรงประมาณนี้ครับทุกคน <laughs> ก็ถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะครับห่างจากผมอยู่พอสมควรเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเสียงที่ได้จากไมโคร
โฟนตัวนี้นะครับเป็นไงเสียงลมค่อนข้างแรงเลยนะเผื่อบางคนเนี่ยซื้อไปแล้วนั่งหน้าพัดลมนะครับ คุยกันไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าตัวนี้เป็นยังไงครับ ก็พอใจได้อยู่นะ อันนี้ก็แบบสดๆเลยนะครับ ก็คือ test กันแบบ real ๆนะ เออเป็นยังไงใช้ได้ได้ใช้ได้อยู่นะครับ คุยรู้เรื่องอาจจะมีบ้างมันจะมีรบกวนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้ว ผมถือว่ามันไม่ได้กลบเสียงพูดของเราจนไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าเกิดเจอในสถานการณ์ที่ย่ำแย่จริงๆแบบนี้เนี่ยผมว่า โอเคเลยนะครับโอเคเลยโอเค test กันประมาณนี้แล้วกันนะครับ
โอเคครับ และนอกจากนี้นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยมาดูในส่วนของ Double Click Headset นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเซตได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ากด สอง ครั้งจะเป็นการ next หรือว่าจะเป็นการย้อนกลับก็ได้นะครับคุณเซตได้แต่ว่าข้อตินิดนึงครับคือมันสามารถเซตได้แค่นี้นะครับมันไม่สามารถที่จะกด สาม ครั้งกด สี่ ครั้งอะไรอย่างนี้ได้ มันจะมีแค่ Double Click เท่านั้น ซึ่งคุณสามารถมาเรียนรู้ gesture ได้นะครับในส่วนของ more gesture ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกไว้รายละเอียดชัดเจนนะครับว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเนี่ยแบบนี้กด สอง ครั้งเพื่ออะไรนะครับ adjust volume เลื่อนขึ้นเลื่อนลง กดค้างเอาไว้ สอง วิเพื่อเรียก Google Assistant หรือว่าผู้ช่วยต่างๆคำสั่งงานด้วยเสียงอะไรแบบนี้คือคุณสามารถที่จะมาดูได้เลยนะครับแบบนี้คุณสามารถมาเรียนรู้ได้นะครับผมก็เลยไม่อยากจะพูดว่ากดกี่ครั้งทำอะไรได้นะครับเพราะว่ายังไงยังไงคุณก็มาดูตรงนี้ได้อยู่แล้ว ในส่วนของ Equalizer นะครับก็มีมาให้นะ แต่ว่า Equalizer เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้หูฟังมันแบบดีเลิศประเสริฐศรีขึ้นมามากนักนะครับในเรื่องของเสียงแต่ว่ามาลองปรับกันได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงนะครับมีให้ปรับก็ดีกว่าไม่มี ซึ่งเสียงที่ได้จากหูฟังตัวนี้นะครับจากการที่ผมลองฟังมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเสียงเบสเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะทั้งๆที่หูฟังตัวนี้นะครับ เป็นหูฟังแบบ Earbuds นะครับ คุณฟังไม่ผิดนะ คือเสียงเบสเนี่ยมาเยอะมากๆนะครับ ด้วยความที่ driver ตัวนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ สิบสามมิลลิเมตรนะครับ แล้วเป็นแบบ moving coil นะครับ เสียงเบสที่ได้เนี่ยมีความแบบแน่นนะครับ แน่นกว่าปกติที่หูฟังแบบ Earbuds แบบนี้จะทำได้ แต่ว่าตัวนี้ทำได้ดีนะครับ เสียงกลางเสียงร้องค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยไม่แสบหูนะครับ ฟังได้สบายๆ ฟังยาวๆได้เลย เหมาะกับการฟังเพลงหลายแนวนะครับ จะฟังร็อกป๊อปหรือว่าจะเป็นเกาหลีนะครับ แบบนี้ก็โอเคนะครับ อี ดี เอ็ม ก็ยังโอเคอยู่นะ ซึ่งเสียงที่ได้เนี่ยเกินคาดจากที่ผมคิดไปเยอะเลยนะครับ จริง ๆ แล้วอยากจะให้ไปลองฟังนะว่าเอ้ยเสียงมันค่อนข้างโอเคจริงๆครับ ย่านเบสต่างๆเนี่ยก็ยังได้ยินนะ ปกติแล้วผมฟังเพลง Body Slam นะครับผ่านหูฟังประเภทแบบ Earbuds แบบเนี้ยส่วนใหญ่แล้วพี่ปิ๊ดจะไม่มานะครับพี่ปิ๊ดก็คือมือเบสอะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมานะครับแต่ว่าตัวนี้มาด้วยนะครับได้ยินเสียงเบสค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะครับส่วนเบสลูกใหญ่ๆเนี่ยก็สะเทือนหูพอสมควรนะครับแต่ถ้าเทียบกับ in-ear เนี่ยผมว่า in-ear มันชัดกว่าเรื่อง sound stage นะครับหรือว่าเวทีเสียงเนี่ยผมว่าตัวนี้นะครับค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับฟังแล้วรู้สึกว่าไม่อุดอู้นะครับไม่รู้สึกว่าอึดอัดเสียงเนี่ยฟังได้สบายๆนะครับฟังได้ยาวๆไม่เจ็บหูใดๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเสียงที่ผมสัมผัสได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ต้องไปลองฟังด้วยตัวเองอยู่ดีว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นอย่างไรคุณรับรู้ได้มากแค่ไหนนะครับยังมีในส่วนของการใส่เข้าไปในหูอีกนะครับส่วนตัวแล้วผมเนี่ยใส่เข้าไปก็ค่อนข้างพอดีนะครับถ้าใครที่ใส่ไปพอดีมากๆเนี่ยเสียงเบสจะค่อนข้างแน่นกว่านี้อีกนะแต่ถ้าใครที่หูใหญ่หน่อยนะครับอาจจะใส่แล้วไม่ค่อยถนัดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเสียงเนี่ยจะเสียไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าด้วยลักษณะหูฟังแบบนี้นะครับที่เป็นแบบ earbuds แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ direct เข้าสู่หูคุณอยู่แล้วโอเค ต่อมาครับมาดูในส่วนของสัญญาณนะครับหรือว่า beep มันก็จะเป็นเสียงแจ้งเตือนในสถานะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งคำสั่ง สอง สอง ครั้ง หรือว่า tap เอาไว้จะมีเสียงแจ้งเตือนเรานะครับหรือว่าบางทีเรารำคาญนะครับก็สามารถปิดไว้ได้นะ หรือว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับก็ให้มันเตือนหรือว่าไม่ให้มันเตือนก็ได้นะครับอันนี้ปรับได้เลยเต็มที่ อันนี้เนี่ยก็เป็นการสั่งงานแบบ touch screen นะครับซึ่งมันสามารถมา setting ได้ แล้วก็มีในส่วนของอัปเกรด headset นะครับซึ่งอันนี้ดีมากเพราะว่ามันสามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้นะครับตัวหูฟังอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้คิดดูดิเจ๋งจะจัดนะครับถ้าเกิดว่ามีอัปเดตก็มาหมั่นเช็คเอาละกันนะครับว่ามันมีอัปเดตอะไรใหม่ๆไหมเผื่อได้ใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับในส่วนของอัปเกรดโอเค และในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับที่ตัวนี้สามารถ setting ได้นะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมเกือบลืมพูดไปแล้วนะครับนี่คือเรื่องของ latency ระหว่างภาพและเสียงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวหูฟังตัวนี้นะครับมีมาตรฐาน aptX มันก็จะช่วยในเรื่องของ latency ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของข้อมูลเสียงนะครับ ให้มันสูญเสียไปได้น้อยที่สุดนะครับ ถ้าคุณใช้ iOS เนี่ยไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Android นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นี่ครับ คุณเชื่อมต่อบลูทูธมานะครับ แบบนี้นี่บอกแจ้งเตือนแบตเตอรี่อะไรตามปกตินะครับ แล้วในแอปพลิเคชันของเขานะครับ ก็จะมีเมนูหนึ่งที่เขียนไว้ชัดเจนเลยว่า คุณภาพเสียงระดับสูง aptX แต่ถ้าเกิดว่าเป็นค่ายอื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้ codec อื่นๆได้อย่างเช่น เอ เอ ซี ใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีแอป X ก็จะมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นไปอีกนะครับ แน่นอนผมจะมาพูดถึงเรื่องของ delay ด้วยนะครับ ที่ตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้นะครับว่าเฮ้ยภาพกับเสียงจะตรงกันแค่ไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนผมไม่ทดสอบผ่าน YouTube และ Netflix นะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะมีตัวช่วยด้วยนะครับที่แอปมันก็ช่วยเราในระดับหนึ่งในการ sync ภาพและเสียงให้ตรงกันนะครับ มันตรงกันอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปเช็คในการเล่นเกมกันดีกว่าว่าตัว ticpods ทู Pro ตัวนี้เนี่ยจะมี delay อยู่ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู footage นั้นพร้อมกันเลยดีกว่านะครับไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องของ latency นะครับซึ่งถ้าเทียบกับใน rate ราคาเดียวกันนะครับผมมองว่าเอ๊เสียดายนะครับถ้าเกิดว่ามี game mode เนี่ยมันน่าจะบันเทิงกว่านี้นะครับสำหรับเรื่องของการเล่นเกมนะ delay หรือว่า latency ก็น่าจะต่ำกว่านี้นะครับซึ่งตัวนี้ที่มันทำได้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่แบบเฉยๆเลยนะครับอาจจะรู้สึกขัดใจสำหรับชาวเกมเมอร์นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวนี้เหมาะกับการฟังเพลงมากกว่านะครับถ้าเกิดว่าจะเอาไปเล่นเกมแบบจริงจังเนี่ยผมว่าตัวนี้ยังไม่สุดขนาดนั้นนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของ latency ซึ่งก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิวตัวนี้เนาะสุดท้ายนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแจ้งเตือนกดอะไรก็ได้แล้วแต่จะกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ see you again ครับบ๊ายบายโอเค